สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้ Excalibur ที่ทุกท่านรอคอยกันนะครับผม เป็น Semi Auto นะครับผมเน้นสำหรับเทรดมือแล้วก็เทรด day trade นะครับผม แต่ว่าก็ ทำให้สามารถ auto ได้ด้วยสำหรับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ คอมมิชชั่นนะครับสำหรับบางท่านที่ใช้พอร์ต แบบที่กำหนด commission size ได้นะผมก็จะ ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเองก็ใช้ไม่เป็นหรอก แต่ว่ามีบางท่านที่ใช้พอร์ตประเภทนั้นอยู่ที่มันมีคอมมิชชั่นนะครับผม อันนี้คือ cut mode โดยปกติผมจะไม่ใช้นะครับผม แต่ถ้าใช้ก็เลือกได้ว่าจะใช้แบบไหนนะครับผม แบบตัดหมด อันนี้คือ break even นะครับผม แบบตัดทั้งหมดเลย ตัดหมดคือกำไรขาดทุนเป็นศูนย์แล้วตัดนะผม profit ก็คือบวก กำไรขึ้นมานะครับผม แบบติดลบขึ้นมาแล้ว เปิดไม้แก้martingale แล้วบวกขึ้นมาสัก 20 ดอลก็ตัดได้เลย ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับเวลาที่กราฟวิ่งไปไกลแล้ว martingale แล้วมันยากที่จะกลับมา TP นะครับผมก็ วิ่งสักนิดนึงแล้วก็ตัดเลยก็ได้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับผม Cut win loss ก็คล้ายๆกันนะครับผมขาดทุนเท่าไหร่ให้ตัด กำไรเท่าไหร่ให้ตัดนะครับผม ก็ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าใส่มาเผื่อนะครับผมเพื่อนๆอยากจะใช้นะครับ แบบขาดทุน 20 ดอลให้ตัดเลย กำไร 10 ดอลให้ตัดเลย ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนมาถึงก่อนกันนะครับผม Cut size อันนี้คือสำหรับคนที่เล่น 2 ด้านนะครับผมก็คือ กำไรฝั่ง buy เท่าไหร่ก็ให้ตัด กำไรฝั่ง sell เท่าไหร่ก็ให้ตัดนะครับผมส่วนตัวผมก็ไม่ใช้อีกเหมือนกันนะครับผม โอเค อันนี้ทำมาเผื่อคนที่จะใช้นะครับผม ก็หลักๆผมจะใช้เป็น no cut มากกว่า โอเค ทีนี้ส่วนต่อมานะผม Martingale Mark Fix Order จะใช้หรือเปล่าตัวนี้นี่คือต้องการให้ Martingale แก้ไม้ให้ไหมนะครับผม ที่มีให้เลือก false ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเปิดไปหลายไม้แบบ 3 ไม้ 4 ไม้ 5 ไม้ยังแก้ไม่ได้ ก็เลือกให้เป็น false เพื่อไม่ให้มันเปิดต่อแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หาจังหวะตอนที่กราฟน่าจะกลับตัวจริงๆแล้วค่อยเปิด true ก็จะช่วยให้พอร์ตเรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับผม แต่ส่วนตัวผมจะตั้งเป็น true ไว้นะ เพราะว่าไม่ว่าจะเทรดมือหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ย ผมจะให้ EA แก้พอร์ตให้ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งเฝ้าจอนะครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าสัญญาณแก้ไม้บางทีเมื่อไหร่จะมาเนาะ เราไม่ได้สะดวกอยู่จอตลอด ต่อมาครับผม Enable New Order ก็คือจะให้ EA เนี่ย เปิดเอง เปิดไม้แรกเองให้ไหม หรือจะไม่ต้องนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเทรดมือก็ให้เลือกเป็น false นะครับผม EA ก็จะไม่เปิดออเดอร์ให้เลย เราเปิดเอง แต่ถ้าเลือกเป็น true เพื่อนๆก็จะสามารถ auto trade ได้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดในส่วนต่อไปนะ ผมว่าการ auto trade ตั้งค่ายังไงได้บ้าง ถ้าตั้ง false เนี่ยจะเป็นการเทรดมือนะครับผม EA จะไม่เปิดออเดอร์ใหม่ให้ แต่ว่าถ้าตั้งเป็น true ก็มันจะเปิดออเดอร์ใหม่นะ อย่าสับสนนะครับ new order ไม่เหมือนกับ martingale fix order นะ โอเค ต่อครับ อันนี้แหละ Sell only คือกรณีที่เพื่อนๆวิเคราะห์แล้วว่าเทรนใหญ่เป็นขาลง แต่ขี้เกียจหาจังหวะเข้าก็เลือก Sell only ให้ EA หาจังหวะเข้าให้ ก็ได้แต่จะเข้าตามสัญญาณ CCI นะ ขา buy ก็เหมือนกันนะครับผม เรารู้ว่าเทรนใหญ่จะขึ้น เราก็ตั้ง buy only ให้ EA หาจุดเข้าให้ ก็ได้เหมือนกันแต่จะเป็นสัญญาณจาก CCI อย่างเดียวนะครับผม Stay still ใช้สำหรับเทรดมือ ถ้า Stay still เนี่ยกราฟจะไม่เปิดออเดอร์เลยนะครับผม ใช้สำหรับเทรดมือ Auto MA CCI 6เนี่ย อันนี้ก็คือมันจะเปิด 2 ด้านนะครับผม แล้วก็เปิดตามสัญญาณเส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้น แล้วก็สัญญาณ CCI นะครับผม เส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้นเรียงกันและราคาอยู่เหนือเส้นหรือใต้เส้นนะครับผม Original Mode คือโหมดส่วนตัวของผมว่าตามตรงไอ้สี่อันข้างบนนะผมไม่ได้ใช้เลย ทำมาเผื่อเพื่อนๆโดยเฉพาะ ตัว Original Mode เนี่ย อันนี้คือทำใช้เอง โหมดเอาแต่ใจ <laughs> ล้วนๆนะครับผม ผมใช้แค่นี้แหละ ที่รีวิวลงเพจ เดย์เทรดทองพอร์ตจริงเงินจริงก็ใช้แค่นี้ครับ Original Mode อย่างเดียวเลย ที่เหลือที่ทำเผื่อเพื่อนๆนะครับผมทำเอาใจเพื่อนๆนั่นเอง ก็เอาไปลองเล่นกันดูหวังว่าจะชอบกันเนาะ เดี๋ยวลองให้ดูสักแบบก็ได้เนาะใช่ไหม แต่ส่วนตัวผมใช้แค่ Original Mode นะ มันสะดวกสำหรับผมอะเราแค่ Day Trade เอง Original Mode จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ เปิด Buy เปิด Sell ด้านที่ถูกทางก็จะกำไรยาวๆ ด้านที่ผิดทางก็จะโดนลาก แล้วก็martingale แล้วพอแก้มาเสร็จปุ๊บก็จะตัดทั้งสองฝั่งแล้วเก็บกำไร เล่นแค่หนึ่งรอบต่อวัน แค่นั้นเองครับ เริ่มงานประมาณสัก10 โมง 11 โมงบ่าย 3บ่าย 4ก็จบงานละ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ วิธีการ martingale ตามสัญญาณ CCI หรือว่า martingale ตามระยะห่างอย่างเดียวนะครับผม ผมจะเลือก martingale ตามสัญญาณนะ เพราะว่ามันดูมีนัยสำคัญมากกว่าระยะห่างอย่างเดียว ที่เหลือก็รู้ๆอยู่เนาะ ถ้าติดตามงานผมมาตลอดก็จะรู้แล้วว่าผมชอบ martingale ที่เป็นบวกมากกว่า มันถึกกว่าคูณนั่นเองนะครับผม take profit เท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลย Enable SL นะ ผมจะใช้ stop loss ไหม stop loss เนี่ยส่วนตัวผมไม่ใช้เนาะแล้ว EA ตัวนี้ก็ไม่ได้ request ที่จะไม่ได้แนะนำที่จะให้ใช้นะครับผม เพราะว่าถ้าใช้เนี่ยจะไม่สามารถ martingale อะไรได้เลยนะเพราะจะเป็นระบบ take profit stop loss ทั้งอันยกเว้นโหมดที่เป็น original นะ เพราะว่า original คือส่วนตัวผมโหมดเอาใจตัวเองอย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้า นอกนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ stop loss ได้หมดนะผมที่นี่แนะนำให้เป็น false นะครับผมเพราะว่าหลักๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการเทรดมือหรือ auto trade ก็ตาม เราต้องการให้martingale แก้พอร์ตอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็เราทีนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า CCI แบบทั่วไปนะครับผม CCI นะผม overbuy oversold นะครับผม sell now ก็คือตลาดอยู่ในภาวะ overbought นะผมมันเกิน100แล้ว แล้วตัดกลับลงมาก็คือเปิด sell แก้ไม้นะผม buy now ก็คือมันลงไปแล้วกลับขึ้นมาก็ buy นะครับผมเคล็ดลับความแม่นยำอยู่ที่ CCI นั่นเอง ตัวนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้นนะครับผมเป็นสัญญาณสำหรับท่านที่เลือกเทรดมือแต่ still แล้วให้ Excalibur ช่วยแก้ไม้เนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยตัดสินใจได้ว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไรอยู่ เป็นขาขึ้นขาลงหรือ sideway เพื่อเพื่อนๆจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับผมจะได้เล่นได้ถูกฝั่ง โอเค เดี๋ยวลองอะไรสักอย่างให้ดูเนาะเอาไหมเราทดสอบเป็นโหมดไหนดี Auto MACCI ไหมเอาปะหรือ Original Mode ดี เอาเป็น Original Mode เนาะใช่ไหมแล้วก็ลองตั้งดูตามนี้ตามนี้ ประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวลองดู เฮ้ยเดี๋ยวนะ Original Mode น่าจะกดผิดแป๊บนึง เมื่อกี้ไปจะกด pause ดันไปกด stop โอเค เห็นไหมครับ Original Mode จะเป็นการเปิดทั้ง buy ทั้ง sell ไม่ตั้ง take profit stop loss นะครับผม ด้านที่ถูกทางก็จะลากกำไร ด้านที่ผิดทางก็จะลากขาดทุน และพอฝั่งที่ขาดทุน martingale ปิดออเดอร์ปุ๊บ ฝั่งที่กำไรก็จะตัดตัวเองด้วย แล้วก็หยุดการทำงานแค่นั้น โดยมีสัญญาณข้างๆบอกด้วยนะผม นี่คือสัญญาณที่เกิดจากเส้นค่าเฉลี่ย3เส้นเรียงกันนะผม แล้วก็ระดับราคาด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆเทรดมือก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี ตัวนี้คือเคยทำครั้งแรกนะ เป็นตัว Signal ขึ้นหน้าจอให้ <laughs> เผื่อจะชอบกันนะครับผม ลองดูว่ามันจะประมาณไหน เห็นไหมครับ ฝั่งที่ถูกทางก็จะกำไรไปเรื่อยๆ นะครับผม ฝั่งที่ผิดทางก็จะค่อยๆมาเดินเกลแก้ไม้เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จริงๆผมไม่ได้ใช้ค่านี้ในการรันปกติเนาะ Take Profit ปกติมันต้องประมาณไหนนะ Take Profit ประมาณนี้ จะได้จบไวหน่อย โอเค เดี๋ยวลองดูเห็นไหมครับ เป็น Signal Buy ด้านขวามือนะผม แต่ว่านี่เราติด sell อยู่นะ ฝั่ง buy เนี่ยกำไรยาวๆแล้วล่ะ แต่ฝั่ง sell เนี่ยต้องค่อยๆแก้ไม้ไปนะผมนะเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นพอร์ตเซนเนี่ย จะสบายใจกว่านะครับผม พอร์ตแรกของเพื่อนๆเนี่ย ให้เริ่มต้นที่พอร์ตเซนเห็นไหมครับ นี่แหละคือ Airbag ที่เพื่อนๆเรียกร้องกันมา ซึ่งมันเปิดการเปิดพร้อมกันตั้งแต่ต้นทางทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ย มันการันตีว่ามีไม้หนึ่งกำไรสุดทางแน่นอน และมีไม้หนึ่งที่สำหรับดูดซับความเสียหายโดยรวมแน่นอนเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีพอร์ต ถ้าไม่มีออเดอร์ฝั่ง buy ตรงนั้นเนี่ย ติดลบหนักแล้วนะ เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็แค่รอให้มันกลับมากำไรนะครับผม รอให้ฝั่งที่ผิดทางเนี่ย กลับมาปิดออเดอร์นะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น sideway แล้ว เป็น sideway แล้ว เวลาที่เส้นมันตีกันมั่วก็จะเป็น sideway นะครับผม หรือราคาตัดเข้าไปอยู่ใจกลางเส้นก็ตาม อ่ะ ตัดไปแล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะผม ไม้ buy ตรงนั้นกำไรแน่นอน1ไม้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการแก้ไม้ตามปกตินะครับผม Original Mode จะเปิดเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่มีการเปิดไม้เพิ่มอีกแล้วนะครับผม เพราะว่า ปกติผมก็ต้องการทำแค่นี้แหละนะครับผม เปิดสัก 10 โมง 11 โมงลากลงกราฟ สลับจอไปดูซีรีส์สักบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 กลับมาดูก็กำไรแล้วก็แคปจอก็ไปลงเพจ ทำแค่นี้ครับทำแค่นี้เลย ลองดูเวลาเห็นไหมครับ เนี่ย 000 จนถึงเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ต่อวันแค่นั้นครับ สบายสบาย โอเค เห็นไหมครับ Airbag เนี่ยทำกำไรเพิ่มให้ด้วยนะ แทนที่จะแค่ โดนลากเปล่าๆ แล้วก็มีไม้ที่เป็นกำไรเพิ่มมาด้วยจากการเปิดสองฝั่งนะครับผม ทีนี้ ลองดูอีกสักอย่างสองอย่างไหมอะ ค่อยๆลองดูจริงๆว่าสามารถลองเองได้เลยนะ ผมไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่ อันนี้คือ Auto MACCI นะครับผมลองดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ sideway นะครับผม แล้วก็ค่อยๆยืดลงมา แต่ไม่มีออเดอร์อะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะผมเมื่อไหร่มันจะเปิดออเดอร์นะครับผม หน้า สัญญาณ buy มาแล้ว สัญญาณ buy มาแล้ว แต่ก็ไม่เปิดออเดอร์ทำไมครับ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดอีก sideway แล้วนะครับผมทำไมถึงไม่เปิดออเดอร์เพื่อนๆรู้ไหม Enable new order เป็น false ถ้าเพื่อนๆจะ auto trade เพื่อนๆต้องตั้งตรงนี้เป็น true อย่าลืมนะครับ อันนี้ทำให้ดูไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆหลังไมค์มา เอ๊ะ EA ไม่เปิดออเดอร์เลยอย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ตั้งเป็น true เนี่ย ทั้งปีก็ไม่เปิดอะไรเลยนะครับผม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวลองดู enable new order เนี่ยตั้งเป็น true ดูนะครับผม ทีนี้เนี่ย มันก็จะเปิดออเดอร์แล้วนะครับผม อุ้ย เดี๋ยวนะ มองไม่ทัน แป๊บหนึ่ง อุ้ยสองไม้แล้วเหรอ เดี๋ยว ไปแล้วสองไม้ ไม่ทันเห็นเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ลองดูก่อนนะครับผม อันนี้คือสัญญาณ EMA 3 เส้นนะครับผม 50 100 200 แล้วก็ CCI แล้วก็ราคาจะต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 3 เส้นด้วยนะครับผม ไม่งั้นจะนับเป็น sideway นะครับผม จุดนี้เห็นไหมครับ กำไรขึ้นไปแล้วนะครับผม โอเค ตัวนี้จะใช้กับ CCI ตัดศูนย์นะครับ ตัดศูนย์ขึ้นเป็น buy ตัดศูนย์ลงเป็น sell นะตัวนี้จะไม่ได้ใช้ Overbought Oversold แต่เป็นการบอกเทรนด์นะครับผม ถ้าเป็นการ martingale แก้ไม้เนี่ย จะใช้ Overbought Oversold เพื่อหาจุดแก้ที่มันคมที่สุด แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการ run trend เพราะฉะนั้นก็จะใช้ CCI ที่ตัดขึ้นเหนือศูนย์หรือตัดต่ำกว่าศูนย์นะครับผม เอาไว้สักไม้หนึ่งเนาะ buy ไหม ตัดเหนือศูนย์ปั๊บ buy เรียบร้อยเห็นไหมครับ แท่งก่อนต่ำกว่าศูนย์ตัดขึ้นเหนือศูนย์ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ย3เส้นเรียงกันสวย เปิดออเดอร์ buy ทันทีนะครับผม นี่แหละการทำงานของมัน กำไรไหม ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งทดสอบให้ดูนี่แหละ เดี๋ยวลองดูว่าจะกำไรหรือเปล่า มาครับ ลองดู จะกำไรไหม กำไรหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับผม ก็ ไปลองเล่นกันนะครับผม ไปลองเล่นกันได้นะครับ โอเค ส่วนที่เหลือก็เชื่อว่าเพื่อนๆไปลองเองได้แล้วเนาะ Sell only buy only ตามสัญญาณ CCI นะครับผม Stay still สำหรับใช้เองนะครับผม ก็เส้นพวกนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่เพื่อนๆชอบนะ แต่ว่า ผมจะค่อนข้างชอบระบบที่เป็น 50 100 200 มากกว่า วิธีการซื้อก็เหมือนเดิมนะครับผม ทักหลังไมค์มาหาผมว่าต้องการจะซื้อ EA ตัวไหน ส่งเลข MT5 มาแล้วเดี๋ยวผมปลดล็อกให้นะครับผม แล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับผม อย่าเพิ่งโอนเงินจนกว่าผมจะ บอกให้โอนนะครับผม แล้วก็ สำคัญที่สุดนะผมกรุณาทดสอบ demo ก่อนซื้อทุกครั้งนะครับผมทดสอบ demo ก่อนที่จะซื้อ เพราะว่า จะได้เข้าใจมันว่าเราควบคุมมันได้หรือเปล่ามันเหมาะกับเราไหม นะครับผมสำคัญกว่านั้น อันนี้สำคัญจริงๆ และรบกวนอ่านคำเตือนต้นคลิปด้วยนะครับผม ไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนนะครับผมแค่เอามาใช้ให้ดูในเพจตลอดเวลาว่า ผลงานมันเป็นยังไงนะครับผมไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก็ใช้เองให้ดูตลอด Excalibur ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ